สวัสดีครับ มาพบกับ Mitsubishi Xpander 1.5 นะครับ รุ่น TOP สุดปี 2020 ครับ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 549,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ออกรถจัดโอน 10,000 บาท ค่าประกันก็จ่ายตามความเป็นจริงนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,990 บาทนะครับ 72 งวดหรือ 6 ปี หรือจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทก็ได้นะฮะ 7 ปี รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนครับ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยฮะ เบาะหนัง ปุ่มพุชสตาร์ทพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ระบบเบรก ABS แอร์แบ็กคู่นะครับ เบาะหนังสีดำสภาพสวยสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ มีแอร์หลังพร้อมเลยนะฮะ รถสภาพพร้อมใช้งาน เลขไมล์อยู่ที่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถประวัติเช็คศูนย์ตลอด book service ครบนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับผม มีโหมดฟังก์ชันรับโทรศัพท์จอกล้องถอยพร้อมครับ book service ครบครับกุญแจ 2 ดอก รถประวัติเช็คศูนย์ตลอด ยางใหม่นะฮะ ยางปี 2023 เครื่องเกียร์ปกติเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้งาน สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ